อรุณสวัสดิ์แฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับมาเจอกันทุกเช้าแบบนี้กับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาทที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับหรือว่าถ้าข่าวเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะมีบิ๊กดีลหรือเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมาพูดคุยหรือว่ามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอนเทนต์อื่นๆด้วยนะครับก่อนอื่นนะฮะที่จะพูดถึงข่าวของโอซิมเฮนชาวฟิลิกแล้วก็ในดีลอื่นๆนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับพิงค์เลมอนโซดากระป๋องสีชมพูนะครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครอยากสดชื่นตลอดในการทำงานนะฮะก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะสำหรับใครที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมสิงห์ World of Football Match Live นะครับจะเป็นเกมที่เชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เราจะไปดูบอลสดๆเชียร์เชลซีกันที่เดอะพับลิกเรียบทางด่วนรามอินทรานะครับก็งานเนี่ยจะเริ่มประมาณ 2 ทุ่มใครสนใจนะฮะรีบเลยฮะลงทะเบียนได้ที่เพจ Facebook ของสิงห์ World of Football ครับหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยสามารถสอบถามได้นะครับที่ Facebook Fanpage ของผมเองฮะปาล์ม3บาท5บาทเพราะว่าในงานเนี่ยมีแจกเสื้อพร้อมลายเซ็นเชลซีรวมไปถึงหมวกพร้อมลายเซ็นของเตียโกซิวากันด้วยยังไงใครอยากไปร่วมกิจกรรมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของสิงห์ World of Football นะครับ ข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างครับ The Athletic รายงานว่ารีซ เจมส์ครับกัปตันทีมเชลซีอาจจะต้องนั่งดูมาโลกุสโตลงเล่นในตำแหน่งของเขาบนม้านั่งสำรองถ้าหากปัญหาเรื่องวินัยและอาการบาดเจ็บของเขายังไม่ดีขึ้นและกุสโตเนี่ยอาจจะถูกเอนโซ มาเรสกาจับไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายอีกด้วยนะครับก็ดูแล้วน่าจะสารพัดประโยชน์หน่อยสำหรับมาโลกุสโตนะครับ ขณะที่สื่อในสเปนครับรายงานครับบอกว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอมูลค่า45ล้านยูโรจากเชลซีในดีลของเจาฟิลิกนะครับโดยต้องการค่าตัวที่60ล้านยูโรทางแอตมาดริดเนี่ยโมโหมากๆกับวิธีการที่เชลซีจัดการกับสถานการณ์ของซามูโอโมโรดิออนนะครับแต่ว่านี่ยังไม่ใช่สื่อใหญ่ที่รายงานนะครับ ขณะเดียวกันฮะข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ มีแดนนี่เมอร์ฟี่ครับออกมาให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกว่าผมคิดว่าการเสียคอนอร์ กาลาเกอร์ไปเนี่ยไม่คุ้มสำหรับเชลซีครับเพราะว่าคนที่ไม่ได้อยู่เนี่ยคนที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่ได้เก่งไปกว่าเขาครับพวกเขากำลังจะเสียนักเตะที่เก่งกว่าที่มีอยู่แต่มันก็เป็นทางเลือกที่พวกเขาเลือกเองนะครับ ขณะที่เดวิดออนสตีนครับ ออกมาพูดถึงกิจกรรมการซื้อขายย้ายทีมของเชลซีครับเขาบอกว่าผู้คนอาจจะบอกว่าเชลซีกำลังเล่นกับระบบอยู่พวกเขาเอาแต่ใช้ประโยชน์จากช่องว่างของมันแต่ผมก็จะเน้นให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาก็ทำงานอยู่ภายใต้ระบบอยู่ดีมันไม่ใช่ความผิดของพวกเขาครับที่เรื่องพวกนั้นมันเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นถ้าเรื่องพวกนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในภายใต้กฎที่มีอยู่ แล้วพวกเขาก็กำลังใช้ประโยชน์จากมันบางทีสโมสรอื่นๆเนี่ยอาจจะมีวิธีการอื่นในอดีตหรือบางสโมสรจะทำตามพวกเขาในอนาคตคุณไปโทษเชลซีแบบนั้นไม่ได้นะครับก็ออนสตีนก็ออกมาปกป้องทางเชลซีนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าโปเชติโน่เนี่ยกลายเป็นกุนซือทีมชาติสหรัฐคนใหม่แล้วนะครับแล้วก็จะพาทีมสหรัฐเนี่ยไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2026 นะครับ นอกจากนี้ครับเลียมทูมี่ครับ ก็บอกว่าเลวายคูวิลเนี่ยคือ1ใน2นักเตะจากอะคาเดมี่ของสโมสรโดยตรงครับที่ถูกมองว่าแตะต้องไม่ได้จากกลุ่มเจ้าของครับตัวนักเตะคาดว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งซ้ายแต่ก็สามารถขยับไปเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกันเลียมทูมี่ก็บอกว่าดูเหมือนว่าเบนชิเวลเนี่ยจะไม่เข้าระบบแท็กติกของมาเรสกาถึงแม้ตัวเขาจะยังอยู่ในทีมชุดใหญ่ครับแต่แทบไม่มีโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเขาคือตัวเต็งที่จะถูกขายครับอย่างไรก็ตามครับค่าเหนื่อยและค่าตัวของชิเวลเนี่ยอาจจะทำให้ปล่อยตัวออกไปได้ยากลำบาก นอกจากนี้เลียมทูมี่ยังบอกว่าเรนาโตเวกาเนี่ยเป็นที่โปรดปรานในแผนการเล่นนะตอนนี้มากกว่าเบนชิเวลนะครับก็ดูแล้วน่าจะตกกระป๋องละสำหรับเบนชิเวล ขณะเดียวกันครับก็เลียมทูมี่ครับออกมาบอกว่าเวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยจะเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการเป็นตัวเลือกแรกสำหรับคู่หูของโควิลในแผงเกมรับนะครับเพราะฉะนั้นก็พอเดาได้แล้วว่าเกมจะเจอแมนซิตี้เนี่ยเซนเตอร์น่าจะเป็นโฟฟาน่ากับโควิลนะฮะก็ดีซาซี่ก็ยังไม่ฟิตด้วยนะครับ ขณะเดียวกันดีแอตเลติกก็บอกว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยอาจจะได้เป็นกัปตันทีมให้กับเชลซีอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลนี้ครับหากริสเจมไม่พร้อมลงเล่น ส่วนเดอะไทมส์ครับก็รายงานบอกว่าข้อมูลทีมเชียร์ของผู้ตัดสินทุกคนในสนามเนี่ยจะเปิดเผยสู่สาธารณะในซีซั่นนี้ครับหัวหน้าฝ่ายผู้ตัดสินอย่างฮาวเวิร์ดเว็บออกมายืนยันแล้วก็เราจะได้รู้ครับว่าผู้ตัดสินคนนี้เชียร์ทีมไหนผู้ตัดสินคนนี้เชียร์ทีมไหนนะฮะเวลาด่าจะได้ด่าถูกต้องหน่อยนะครับ ขณะเดียวกัน The Athletic ครับรายงานว่าถึงแม้ว่าโนนี่มาดูเอเก้เนี่ยจะเป็นปีกที่ทำผลงานได้ดีที่สุดถ้าไม่นับชื่อของโคพาเมอร์แต่สโมสรยังคงพิจารณาทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามามากกว่า 28.5 ล้านปอนด์ที่ได้จ่ายกับ PSV ตอนคว้าตัวมาเมื่อมกราคมปี 2023 ซึ่งมีรายงานว่าเลียมทูมี่เนี่ยก็บอกว่าเชลซีเนี่ยเชื่อว่ามาดูเอเก้เนี่ยมีค่าตัวประมาณ 60 ล้านปอนด์นะครับโอ้โหตั้งซะโหดเลยขณะเดียวกัน The Athletic บอกว่ามีการคาดว่าเลสลี่อุโกชุกูจะถูกปล่อยยืมตัวแต่เขาก็ยังอยู่ในคอปแฮมนะครับเขามีโอกาสจะถูกขายด้วยเช่นกันแต่การที่สโมสรดึงตัวเข้ามาด้วยค่าตัว 23.5 ล้านปอนด์อาจจะทำให้ยากที่จะขายออกไปนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่าอิปสวิชทาวน์กำลังเจรจากับเชลซีครับเกี่ยวกับการย้ายทีมของอามาโดโบรยาซึ่งถูกประเมินไว้ที่ 30 ล้านปอนด์ทำให้อิปสวิชน่าจะพิจารณาเป็นการยืมตัวแทนที่ของการซื้อขาด ส่วนเรื่องอนาคตของเกป้าครับเดียเลติกสื่อเชื่อถือได้รายงานว่าเกป้าเนี่ยต้องการกลับไปที่เรอัลมาดริดครับแต่เชลซียืนยันว่าพวกเขาต้องการขายขาดมากกว่าปล่อยยืมซึ่งอัลอิติฮัดถูกปฏิเสธข้อเสนอไปเมื่อเดือนที่แล้ว ขณะเดียวกัน Sky Sport ครับก็รายงานว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยกำลังสนใจคว้าตัวเทโวชาโลบามาร่วมทีมเป็นอย่างมาก เรื่องนี้ผมพูดไว้ในไลฟ์ครับว่าวิลล่าเนี่ยไปเล่นฟุตบอลยุโรปแล้วก็แบ็คขวาของวิลล่ากำลังมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแมตตี้แคชหรือแอชลีย์คอนซาพวกนี้ไม่ใช่แบ็คธรรมชาตินะครับแมตตี้แคชเนี่ยตอนอยู่ฟอเรสเล่นมิดฟิลด์แต่พอมาเล่นแบ็คก็พอเล่นได้ครับแต่ว่าแหมถ้าได้ชาโลบาไปก็คงจะดีนะส่วนดีแอตเลติกก็รายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยพร้อมจะขายเซซาเร่คาซาเดครับหลังจากทำผลงานได้น่าผิดหวังในการยืมตัวที่เลสเตอร์ภายใต้เอนโซมาเรสกาในฤดูกาลที่แล้ว นอกจากคาซาเดครับอีกคนหนึ่งก็จะไปด้วยฮะเดียเลติกก็บอกว่าเดวิดวอชิงตันเนี่ยเป็นอีกคนที่มีสิทธิ์จะย้ายออกไปด้วยสัญญายืมตัวในต่างประเทศในโควต้าสุดท้ายที่เหลืออยู่หลังจากย้ายมาจากซานโตสด้วยค่าตัว 13.7 ล้านปอนด์แต่ก็อาจจะถูกขายขาดได้เช่นกันครับถ้าได้รับข้อเสนอที่ยอมรับได้สังเกตดีๆไหมฮะเพื่อนๆถ้าฟังดีๆเชลซีพร้อมปล่อยยืมครับแต่ถ้ามีข้อเสนอที่ยอมรับได้เนี่ยพร้อมปล่อยนะครับสังเกตว่าถ้าเงินมาก็พาหลุดเหมือนกันในยุคหลังของเชลซีไม่ว่าจะเป็นอูโกชุกวูคาซาเด วอชิงตันนะจริงๆเนี่ยอีกคนหนึ่งที่มีข่าวนะฮะ ก็คืออเล็กมาตอสครับอเล็กมาตอสคือหนึ่งในนักเตะที่เชลซีบอกว่าพร้อมจะปล่อยยืมแล้วก็ อาจจะดึงตัวกลับมาแต่ถ้ามีข้อเสนอที่น่าสนใจเนี่ยก็พร้อมจะปล่อยเช่นกันสังเกตว่าเชลซีในยุคท็อตโบลี่เคเล็กแคปิตอลจะเป็นแบบนี้นะฮะ อีกคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นครับลิซ่าคิเซล่าบอกว่าเบซิกตัสเนี่ยสนใจจะยืมตัวแองเจโลครับแต่สโมสรพยายามขายนักเตะออกไปก่อนตลาดจะปิดเห็นไหมไอตัวที่ดึงมาในช่วงแรกๆที่เป็นโปรเจกต์ใหม่เนี่ยทำท่าจะโดนปล่อยออกหมดนะฮะจุดยืนเนี่ยอาจจะอ่อนลงถ้าพวกเขาไม่สามารถดึงดูดให้มีการยื่นข้อเสนอจะทำให้สามารถขายเขาออกไปได้แบบถาวรก่อนตลาดปิดในวันที่30 สิงหาคมซึ่งดิซ่าคินเซล่าก็รายงานอย่างที่ผมบอกครับเขาบอกเชลซีอาจจะขายโบรย่าชาโลบาฮัมฟรีย์โฟฟาน่านะฮะดาบิดาโตรโฟฟาน่านะครับเกป้าอาริซาบาลากาออกจากทีมมากกว่าจะปล่อยตัวเพราะฉะนั้นตัวที่ผมเคยพูดในไลฟ์นะครับแล้วก็ข่าวนี้ก็เป็นการยืนยันว่าเรายังมีผู้เล่นอีกหลายคนที่สามารถปล่อยออกได้ลองนับนะฮะโบรย่าชาโลบาฮัมฟรีย์โฟฟาน่าเกป้านี่5คนนะครับยังไม่ได้นับเรื่องราวของลูคาคูนะครับยังมีอีกหลายตัวอย่างแองเจโลกาเบรียลอะไรพวกนี้ก็พร้อมที่จะปล่อยออกจากทีมได้เช่นกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูฮะที่บอกเชลซีมี squad เยอะเนี่ยปล่อยได้อีกเพียบพูดตามตรงนะฮะส่วนดิมาซิโอครับรายงานตอนช่วงประมาณตี 2บ้านเราครับบอกว่านาโปลีเนี่ยยังไม่ได้ เรียกว่าเรื่องการอนุมัติการปิดดีลลูคาคูที่30ล้านยูโรนะฮะหากว่าทางเชลซีเนี่ยยังไม่ตอบตกลง30ล้านยูโรที่นาโปลียื่นไปเนี่ยนาโปลีจะเซ็นสัญญากับดาบิดเนเรสแทนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ28ล้านยูโรนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนใจก็เป็นไปได้นอกจากนี้ดีแอตเลติกก็บอกว่ามาร์กิลครับอาจจะถูกปล่อยยืมตัวก่อน เรียกว่าถูกกำหนดให้ปล่อยยืมตัวก่อนการย้ายทีมของซามูโอโมโรดิออนจากแอตเลติโกมาดริดล้มเหลวครับโดยนักเตะวัย18ปีรายนี้ อาจจะได้เริ่มต้นจากการเป็นตัวสำรองของนิโคลัสแจ็กสันนะครับก็เกือบแล้วนะฮะถ้าเกิดซาบูโอโมโรดิออนมาเนี่ยมาร์กิวเนี่ยอาจจะโดนปล่อยตัวออกไปก่อนนะครับแต่ ซามูโอโมโรดิออนไม่มามาร์กิวก็เลยอาจจะได้เป็นตัวสำรองของทางนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีเรื่องราวของมิเคโลมูดริกหน่อยนะครับก็บอกว่ามูดริกเนี่ยยังคงดูไร้ทิศทางในทีมเชลซีครับไม่สามารถที่จะขายออกไปได้และอาจจะต้องลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายมากขึ้นหลังจากคืออาจจะต้องเบียดกับโอกาสในการลงเล่นยากขึ้นหลังจากที่เปโดเนโตย้ายเข้ามานะครับ ส่วนเรื่องของราฮีมสเตอร์ลิงก็มีรายงานบอกว่าสเตอร์ลิงเนี่ยมุ่งมั่นอย่างเต็มที่กับฤดูกาลใหม่ภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาแม้ว่าเชลซีจะเปิดกว้างต่อการขายเขาออกจากทีมก็ตามนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้างนะฮะกับดีลทั้งลูกาคูแล้วก็การปล่อยนักเตะที่เรียกว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานออกจากทีมเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ